อืม เอาละครับทุกคนก็ วันนี้เนี่ยผมก็ได้ มีผมก็ได้นัดกับอาจารย์คนหนึ่งนะที่จะติวสอบกับเราวันนี้นะก็คือ ไอ้บัก Baldi แล้วก็ ในในช่วงนี้ก็ใกล้จะสอบกันหมดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะสอบกันหรือยังเพราะตอนนี้กูใกล้จะสอบแล้ว ก็วันนี้เราก็จะมาติวข้อสอบด้วยการเล่นเกม Baldi Basics นะก็ ไม่ใช่ภาค original แต่ว่าเป็นภาค ภาคใน Steam นะก็ก็ฟรีอ่ะเออ แต่ว่า ไม่ได้ซื้อภาคที่มันต้องเสียตังค์มา ถ้าจะซื้อมากูก็จนเลยดิ โอเคไป ติวกับคุณครูเลยดีกว่า เกม basic มาก คำเตือนเกม Baldi Basics Classic Remaster เป็นเกมผี และนี่ไม่ใช่เกมสำหรับการศึกษาเอาเฮ้ย เกมนี้มีแสงสว่างภาพและเสียงที่เหี้ยมากๆ และก็เสียงดังที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ กดปุ่มอันไหนก็ได้เพื่อเป็นการเอ่อไปไหนก็ไม่รู้กูไปแล้วกัน Space bar
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
มันบอกว่าเอ่อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เอ่ออะไรสักอย่างแล้วก็บอกว่านั่นคือกูเอง เราก็ ก็มีแค่ปุ่ม play แล้วก็กดไปจะให้มีอะไรกัน option เราต้องดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง อืมมันก็ปรับมาสมดุลอยู่แล้ว เฮ้ยก็ไม่มีอะไรแล้วไป เล่นกันเลยดีกว่า เออดูวิธีการเล่นก่อน อ๋อนี่เนื้อเรื่องของเกมหมดเลย โอ้ไม่เพื่อนของคุณลืมโน้ตบุ๊กในที่โรงเรียนคุณไปเอาหนังสือให้เขาได้ไหม ก่อนที่มันจะสายเกินไป for eating for eating process อ่ะก็ไม่ไม่รู้อะ เก็บโน้ตบุ๊กเจ็ดอันเพื่อชนะมันสนุกมาก แล้วมันจะไม่ง่าย เพราะคุณครู Baldi จะทำ เอ่อจะทำ challenge ให้มันยากขึ้นอะไรประมาณนั้น แล้วก็ ข้อสอบแบบหลอกๆตอบให้ถูกต้องแล้วมันจะง่ายมากเลยเหมือนปอกกล้วย แต่นี่เป็น piece of cake นะ ไปเล่นเลยดีกว่า โอ้ งั้นเราเล่นคลาสสิกเลยกัน
Oh, hi.
โอ้โห สวัสดีนักเรียน
Welcome
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนของก
to my schoolhouse.
ู เออครับอาจารย์ ผมคือพอดีว่าผมแค่มาเอาหนังสือให้เพื่อนอะ เราไม่ต้องไปสนใจอะไรมากแล้วก็ผมเคยเล่นเกมนี้มาแล้ว แล้ว ก็
Time for everybody's favorite subject.
ไม่รู้จะทำอะไรเราแค่มาติวข้อสอบกับคุณครูนะ
I can't believe it.
อื
You're incredible.
ม ถ้า
Problem two. Three minus Five equals.
ถ้าสามลบห้าตอนกูอยู่ประถมนะ กูจะตอบสอง แต่ตอนนี้กูอยู่มัธยมแล้วอะกูตอบลบดิ รออะไรอะ
Great job.
เออ
That's
สาม
great job. That's right.
เยี่ยมมากนั่นถูกต้องอะ
Great. Come here and get your prize.
แกทำได้ ดีมาก เอารางวัลไป
A shiny quarter.
เย้
Click on it with the... That's how you use items, you know.
เออ นั่นคือวิธีการใช้ของรู้หรือยัง
Problem one.
โจทย์แรก
Four.
เอาจริงเอาจริงเราพิมพ์ก็ได้เว้ย
Whoa.
ใช่ป่าวะ
You might be smarter than me.
เออ พิมพ์ได้เว้ย
Great job.
อืม
That's right.
ตรงนี้แหละปัญหาก็คือตรงนี้
Problem three.
บอส
Divided by
บอส โอ้ย บอส บอส
equals.
โอ้ยไม่บัสแล้วอ่ะโอ้อะไรอ่ะ เออหนึ่งศูนย์สองสามสี่แปดห้าหกเก้าเจ็ดอืมอ่ะตอบได้แค่นี้อ่ะ กูได้ยินทุกประตูที่มึงเปิด แล้วกูจะเปิดประตูทำไมอ่ะ <laughs> ในเมื่อมึงได้ยินอ่ะ เฮ้ยได้ยินแล้วไปสิรออะไรอีอะไรวะเนี่ย ก็ภาคใหม่นี่ไม่รู้ว่าทำไมเว้ย คือถ้าเราเปิดประตูรัวเกินอ่ะคุณครู Baldi มันจะงงเว้ย แล้วมันทีเนี้ยมันจะมีโจมันจะมีโอกาสที่มันจะเดินไปทางอื่นเว้ยที่ไม่ไม่ใช่ทางเรา อ่ามันรู้ตัวแล้วอาชิบหายแล้ว เอออันนี้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์อยู่ตอนที่เราอยู่ในห้องพักครู อุ้ยไอ้นี่มันชื่อ First Prize อันดับที่หนึ่ง ฉันสูญเสียแกไปแล้ว ฉันไม่ชอบเลย อืม ทำโจทย์คณิตดีกว่า อ๋อ รู้ตัวแล้วไอเด็กเปรต ดีก็สี่ลบหนึ่งเท่ากับสามอ่าห้าห้าเอาศูนย์พ่อมึงสิ โอเค เออกรรไกรเอ้ยอ๋ออาจารย์กูรู้ตัวแล้ว โอ้โอ้โอ้อ๋อกดกดคลิกซ้ายเหรอกูรู้กด spacebar ชิบหายแล้วเอ้ยไอไอเด็กเปรตเมื่ออาจารย์กูมาแล้ว ตอนแรกมันยังเดินช้าอยู่เรายังไอ้นี่ได้อยู่ อาจารย์กูมาแล้ว อะไรเหรอเออไอ้นี่มันจะใช้ได้ปะถ้าจำไม่ผิดก็ต้องใช้ได้แหละ ตังจอดตู้อ่ะอ๋อกดคลิกขวาเอาชิบหายแล้ว อาจารย์มาแล้ว อาจารย์คงข้ามโต๊ะมาไม่ได้อุข้ามมาได้ไหมเงี้ยหลบก่อน ตอนเรายังเข้าไม่ได้ เราต้องรอให้อาจารย์ไปก่อน
Give me something great.
เอาของดีๆมาให้กูหน่อยยังยัง อย่าไม่ใช่ตอนนี้ อุ๊ยเอาชิบหายมึงไปก่อนพวกมึงพวกมึงไปก่อน วิ่งวิ่งวิ่ง เก็บทำโจทย์โจทย์คณิต ก็ สองบอกว่า ศูนย์ลบสอง what the ชิบหายแล้วกูต้องรีบไปแล้ว กูตัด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  ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง อู้อาจารย์มันกูไวขึ้นเว้ยหยุดพักก่อน อุ้ยอาจารย์ยังวิ่งช้าอยู่ เฮ้ย
Welcome to Baldi Basics in Education and Learning.
ไอ้ไม้ถูพื้นเปรตแม่ง ผลักกูเข้าไปหาครู
That's
เฮ้ยกูตายเลย
me.
โอเคกลับมาแล้ว อาจารย์เอ้ย
Welcome to my schoolhouse.
เว้งกูพลาดตรงเมื่อกี้นี่แหละ
Now it's time for everybody's...
อื มเก้า
Whoa! I think you like good one.
ลบสอง อื มห้า
Problem three.
เอ้ย ตอบห้าสิบพ่อ
Seven minus two. Good one.
เยี่ย
You did great.
โอ้อันนั้นรถรถเราดีกว่าเอาไปได้ไหม อ่าอ่ะโอ้ยอ่ะอ่ะ รถจีนแดงเว้ย ตรงนี้มันเขียนว่ารถของไอโลน ชื่อเก่ามันชื่อโจสนี่ว่า อาจารย์มึงไปปล้นรถใครมาเนี่ยเออทำโจทย์คณิตอ่า ศูนย์บวกหกได้หกสิ สามลบห้า ลบสอง ไอ้นี่ตอบศูนย์ โอ้ยเดี๋ยวเราจูกอาจารย์ อาจารย์ เออเออ เออเออวิ่ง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 อาจารย์มึงอย่าตบตูดกูโอ้ไปละไปละวิ่งไปละ โอเครอดแล้วโอเคนั่งพักก่อน โอ้โอ้อาจารย์มึงมาไวมาก เดี๋ยวก่อนทำโจทย์คณิตก่อน ไม่ใช่มาสอนกูผมจะตีตูดกูนะอาจารย์ สามลบเจ็ดลบสี่ ห้าบวกห้าเป็นสิบ ต่อศูนย์ อู้อาจารย์กูมาแล้ว อาจารย์มึงตีไวขึ้นนะเนี่ย ใจเย็นอาจารย์ โอ้อะไรอ่ะ อาจารย์ใหญ่มึงทำอะไรลงไป มึงขังโอ้ อาจารย์มันจะมาตีตูดกูแล้ว อาจารย์ใหญ่มึงทำอะไรลงไป เอ้ย ห้องนี้แหละจังหวะทองไปแล้ว สองลบหกเป็นเท่าไหร่ลบสี่สิ แปดลบศูนย์ก็ ก็แปดดิ อันนี้ก็ศูนย์เหมือนเดิม โอเคมาแล้วรอจังหวะนี้ อาจารย์พูดเลยในประชาสัมพันธ์เอ้ยประประชาสัมพันธ์ดิเออ ออกมาจากที่นี่ให้พ้น อ่ะไหนบอกให้กูมาติวข้อสอบที่นี่ไงทีนี้มึงจะไล่กูไปแล้ว เออเออเออไอเด็กเปรตมึงมานี่ มาเป็นพ่อลูกเลยมึงอะ กูไปละ เออทางออกปลอม โอเคเริ่มมีฟองเริ่มมีหมอกแดงๆแล้ว เอ้ย เอ้ย แม่งเอ้ยกระโดดก่อน แบบเริ่มมืดแล้วไปละ มึงอย่ามาหากูอีกนะเด็กเปรต รอสักกูปวดขาเลย โอเคทางออกปลอมทางออกปลอมโอเค ไปอีกรอบหนึ่ง มันกำลังมาแล้ว โอเควิ่ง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  อย่าเจออาจารย์ใหญ่ก็พอ อาจารย์ใหญ่แม่งตัวปัญหา เอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง โอเคอาจารย์ใหญ่ อุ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 อาจารย์อาจารย์มึงมาแล้ว เอ้ยอาจารย์ใหญ่ทำทำอย่าทำแบบนี้ อยากเอากูไปขังเด็ดขาดนะอาจารย์ เออพวกมึงไปกันทั้งคู่เลย แดก หาทางออกหาเออนิดเดียวกูก็จะถึงแล้ว กูจะผ่านแล้ว แมปมึงมืดไปไหนเนี่ย เออกูรอดแล้วโอ้ แม่ง อย่างยากเลย ยินดีด้วยคุณผ่านแล้วอะไรวะ เอา
Welcome to Baldi Basics in Education and Learning. That's me.
คือมึงนัดกูมาสอบแล้วมึงก็เตะกูออกจากเกมอะมึงอะไรวะเนี่ยเกมขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับใครชอบกันแล้วใครชอบ โอเคก็หลังจากนี้น่าจะเข้าสู่ช่วงสอบแล้วก็น่าจะปิดเทอมแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้เนอะสอบผ่านไปอย่างแบบว่าอร่อยมากๆเลยแบบเค็มๆแล้วก็ ไปละ